วันนี้พลอยยืนอยู่กับ Santa Fe เอส ยู วี พิกัด C Segment คันจริงของจริงค่ะ ใหม่ล่าสุดจาก Hyundai ส่งท้ายปี หกหก สเปคเมืองไทยวันนี้นะคะ ตรงกับรุ่นที่ สี่ รหัสรุ่น ที เอ็ม พวงมาลัยขวาใกล้เคียงกับความเป็นสเปคอินโดนีเซียและออสเตรเลีย มี เจ็ด ที่นั่งเครื่องยนต์เบนซินไฮบริด เอช อี วี ไม่ใช่ดีเซลแล้ว ซึ่งทาง Hyundai Mobility Thailand ได้ตัดสินใจเลือกมาจำหน่าย ห้องเครื่องนะคะจะเห็นว่ามีเครื่องยนต์เบนซินและมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ ถามว่าแบตเตอรี่รถหายไปอยู่ไหน ก็ย้ายมาอยู่ท้ายรถแทนค่ะ Smart Stream หนึ่งจุดหก ลิตร ที จี ดี ไอ เครื่องยนต์เบนซินระบบฉีดตรงห้องเผาไหม้ติดตั้งเทอร์โบชาร์จ ซึ่งในที่นี้ปรับปรุงมาแล้วให้ทำงานกับระบบไฮบริด กำลังโดยลำพังจากเครื่องยนต์นี้นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สองร้อยหกสิบสี่ นิวตันเมตร ที่รอบกว้าง หนึ่งพัน ถึง สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที เครื่องยนต์ยังมีระบบวาล์วแปรผัน ซี วี วี ดี ควบคุมจังหวะการเปิดและปิดวาล์วตามสภาพการขับขี่จริง เทคโนโลยีเอกสิทธิ์ของ Hyundai พร้อมกันนี้มีระบบหมุนเวียนก๊าซไอเสียเข้าสู่ช่อง ไอ ดี เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพในการใช้เชื้อเพลิง เครื่องยนต์ยังสามารถรองรับน้ำมันแก๊สโซฮอล์ อี สิบ ข้อดีคือเพิ่มสมรรถนะประหยัดและลดการปล่อยมลพิษ มอเตอร์ไฟฟ้าเคียงเครื่องนะคะ เป็นแบบแม่เหล็กถาวร พี เอ็ม เอส เอ็ม กำลังม้าจากมอเตอร์นี้ หกสิบ แรงม้า ส่วนแรงบิดคือ สองร้อยหกสิบสี่ นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบต่อนาที แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนโพลิเมอร์ขนาด หนึ่งจุดสี่เก้า กิโลวัตต์ชั่วโมง ตำแหน่งติดตั้งจะอยู่ใต้พื้นห้องโดยสารนะคะ เพราะระบบไฮบริดคือการทำงานร่วมกันของเครื่องยนต์และระบบมอเตอร์ไฟฟ้าค่ะ ระบบ เอช อี วี ใน Santa Fe คันนี้ ผลิตพละกำลังโดยรวมสูงสุด สองร้อยสามสิบ แรงม้าที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่รอบกว้าง หนึ่งพัน ถึง สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที นอกจากการประสานกำลังเพื่ออัตราเร่งสูงสุดแล้ว อีกส่วนสำคัญของไฮบริดก็ยังมีคือ การฟื้นฟูพลังงานกลับสู่แบตเตอรี่ไฮบริดด้วยระบบการเบรกเพื่อสร้างพลังงานคืนกลับหรือ อาร์ บี เอส ในการขับทุกการห้ามล้อและการชะลอความเร็ว จะเป็นการชาร์จพลังงานเพื่อไปกักเก็บสะสมในแบตเตอรี่ เพื่อลำเลียงสู่มอเตอร์ไฟฟ้าต่อไป และขณะขับขี่ด้วยระบบไฮบริดหน้าจอสัมผัสตำแหน่งกลางของรถมีโหมดการแสดงข้อมูลการหมุนเวียนพลังงาน และการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงแบบเรียลไทม์ค่ะ ระบบส่งกำลังคือเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ แบบเกียร์กด Shift by Wire พร้อม Paddle Shift แป้นบวกและแป้นลบ ซานตาเฟ่ให้ทุกการขับขี่พร้อมตอบรับทุกสภาพถนน แม้ในสถานการณ์ที่ไม่อาจคาดเดาได้ ด้วย HTRAC ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อถาวร ซึ่งมีระบบ Active on Demand เปลี่ยนถ่ายทอดกำลังจาก สอง ล้อเป็น สี่ ล้อโดยอัตโนมัติ และยังมีสวิตช์หมุนเลือกระบบการขับขี่ตำแหน่งใกล้เกียร์กด ด้านซ้ายมือคือโหมดรูปแบบการขับขี่ สาม รูปแบบ Eco Sport Smart และด้านขวามือคือ โหมดปรับการขับขี่เฉพาะสภาพถนน Multi Terrain Mode สาม รูปแบบ หิมะ โคลนตม และทรายกรวดค่ะ ช่วงล่างด้านหน้า MacPherson Strut และด้านหลังแบบ Multi-Link ล้ออลอย สิบเก้า นิ้ว ยาง สองสามห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเก้า SmartSenseADAS ต่อให้ไม่ได้กล่าวถึงก็มีมาให้นะคะ Santa Fe คันนี้จัดให้ถึง สิบ รายการเลยค่ะ นี่คือ Surround View Monitor ระบบแสดงภาพจากกล้อง สี่ ตัวรอบคัน โครงสร้างนิรภัยมาตรฐานสูง และระบบความปลอดภัยเชิงป้องกันเชิงแก้ไขมีให้ไม่ขาด รูปโฉมภายนอกนะคะ Santa Fe รุ่นที่ สี่ ด้วยมาดแก่งงาม มีมิติเฉพาะตัวทั้งมีขนาดใหญ่ขึ้น เมื่อเปรียบเทียบกับรุ่นก่อนๆที่ผ่านมาทุกรายละเอียดจากขอบยางจรดหลังคา นับว่ามีสาระมากขึ้น ถึงจะมาช้าหน่อยนะคะ Santa Fe จบงานภายในให้ได้รู้ซึ้งถึงความเป็นพรีเมียมตลอดห้องโดยสาร ภายในนะคะ การบรรจบพบกันของวัสดุชั้นเยี่ยมต่างๆ ในอัตราส่วนที่ลงตัว เป็นรูปลักษณ์ภายในรถที่หรูหราประณีตและใช้งานไม่ยาก ของเด็ดๆชั้นพรีเมียมภายในรถก็จัดมาให้อย่างประทับใจไม่เบาทีเดียว เบาะไฟฟ้าคนขับคันนี้นะคะ เคลื่อนตัวทั้งหมด สิบ ทิศทาง และยังพร้อมกับระบบดันหลังไฟฟ้าด้วยนะคะ ปุ่มกดบนไหล่เบาะแถวสองซีกซ้าย โดยเมื่อกดแล้วจะเลื่อนหลบตัวให้เป็นทางเดินเข้าแถวสามได้นะคะ การปรับเก็บที่นั่งแถวสองและแถวสามทำได้สะดวกขึ้น พื้นที่สัมภาระรวมทั้งหมดจากคันนี้ เจ็ดร้อยแปดสิบสอง ลิตรค่ะ Santa Fe หนึ่งจุดหก ไฮบริดขับเคลื่อนสี่ล้อ ราคาจำหน่าย หนึ่งล้านแปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท มารุ่นเดียวเพียวๆ โดยนำเข้าทั้งคันจากมาเลเซียค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะ ครั้งนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินไฮบริดอย่างเดียว และตอนนี้นะคะพลอยขอบอกถึงรายละเอียดการจำหน่ายในครั้งนี้นะคะ Santa Fe Hybrid ยี่สิบเก้า คันแรกจะนำเข้ามาเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ หลังจากนี้จะนำเข้ามาเป็นเบาะสีน้ำตาลค่ะ Santa Fe รับประกันคุณภาพ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร และรับประกันคุณภาพแบตเตอรี่ไฮบริด แปด ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร เป็นเจ้าของ Hyundai Santa Fe Hybrid ในงาน Motor Expo ปีนี้ จะได้รับประกันภัยชั้นหนึ่งนาน หนึ่ง ปี ค่อนข้างนานมากแล้วนะคะ ที่ฮุนไดประเทศไทยไม่ได้มีตัวเลือก C S U V แต่วันนี้การกลับมาอีกครั้งของ Santa Fe ภายใต้การตัดสินใจครั้งใหม่ของ Hyundai Mobility Thailand โดยวันนี้ให้เป็นรถระบบไฮบริดที่จะช่วยยืดระยะทางการขับขี่ให้นานกว่า เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมยิ่งขึ้น ผสานคุณภาพ ความสมบูรณ์แบบและความปลอดภัย ในมาตรฐานฮุนไดวันนี้ที่สูงขึ้นกว่าก่อนแน่นอนค่ะ ต่อจากนี้ไปนะคะ Hyundai Mobility Thailand จะเพิ่มทางเลือกรถยนต์ไฮบริดและรถ อี วี พลังงานไฟฟ้า ให้ลูกค้าคนไทยได้สัมผัสต่อไปเรื่อยๆ เพื่อปฏิรูปการสัญจรให้สมกับความมุ่งหวังครั้งใหม่ครั้งนี้ค่ะ พบกับ Santa Fe Hybrid ที่งาน Motor Expo ครั้งที่ สี่สิบ จนถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ และเร็วๆนี้ที่โชว์รูมฮุนไดบางนาค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ